เพลง เป็นลงนรกซะ ฉันเหลียนป้านเซีย เป็นนักนิติเวชที่ทำงานอยู่กับศพ ฉันผ่าศพเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผู้ตายให้กับครอบครัวของเขา ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะตกเป็นเป้าหมายของครอบครัวนั้นพวก พวกเขากล่าวหาฉัน ว่าฉันไม่เคารพผู้ตายและเรียกฉันว่าคนไร้ความเมตตา ช่างเป็นครอบครัวที่ไร้เหตุผลจริงๆ ตุ้ม เมียว เชื่อมพันธะสำเร็จ ระบบกำลังประสานหน่วยความจำกับร่างของ host เดี๋ยวนี้ เอ๊ะ ทำไมฉันยังหายใจออกได้ล่ะ เจ้าเด็กโง่ตัวน้อย เจ้าต้องแต่งงานกับลูกชายที่กำลังจะตายของตระกูลจางเพราะลูกสาวของข้า แกเป็นตัวกาลกินีตระกูลจางไม่ต้อนรับแก เอามันออกไป ข้านายหญิง ป้านเสียผู้น่าสงสารของข้า แม่ขอโทษที่ไม่สามารถปกป้องลูกได้ ป้านเสีย พวกเราไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากให้เจ้าแต่งงานกับอันธพาลในเขาสี่หัว เขาเป็นคนเดียวที่สามารถปกป้องเจ้าได้ อะไรกันเนี่ย นี่เป็นความทรงจำของใคร เอ๊ะ หัวของฉันเหมือนจะระเบิดเลย ทำในเขาสี่หัว <laughs> เจ้าจะทำแบบนี้ไม่ได้ ป้ารอง เจ้าจะทำแบบนี้กับนางไม่ได้ ขอละ อย่าทำร้ายป้านเสียอีกเลย นางเกือบจะตายอยู่แล้ว กล้าดียังไง เจ้าไม่รู้หรือ ว่านางแต่งเข้าตระกูลจางไปแล้วนะ นี่ฉันยังมีชีวิตอยู่เหรอ ดูจากสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ฉันเดาว่า ฉันย้อนเวลากลับมาในอดีต ส่งนำกับตระกูลจาง นางยังมีชีวิตอยู่ มันจะเป็นปัญหาใหญ่ได้นะ ถ้าบอกเขารู้เข้า ถ้าพวกเขารู้ไม่เพียงแค่ครอบครัวของเจ้าที่จะเดือดร้อน แต่ครอบครัวของข้าก็จะเดือดร้อนไปด้วย อ๋อ ความทรงจำเหล่านี้เป็นของเจ้าของร่างนี่เอง ช่างน่าสงสารที่ถูกญาติขายให้แต่งงานกับชายที่กำลังจะตาย เพื่อนำโชคดีมาให้เขา แต่สุดท้ายต้องมาจบชีวิตกับการถูกถ่วงน้ำอีก ป้านเสีย คุณเป็นใคร เออ นี่เหรอ นี่คือสามีที่ฉันต้องแต่งงาน เขาดูหล่อจังเลย อย่าเข้ามานะ มิฉะนั้นข้าจะ ข้าให้เจ้านั่ง จุ๊บจุ๊บป้านเสีย ทำไมเขาทำตัวเหมือนเด็กเลยล่ะ จุ๊บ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 พวะ เออเออ เอ๊ะ กลิ่นอะไรแปลกๆ นี่เขาโง่หรือไง เจ้า เจ้าพูดได้ด้วยเหรอ ป่านเสีย ป้านเสียนางเป็นคนไม่ดี ข้าจะปกป้องเจ้าจากนางเอง ก็ได้ ถ้างั้นเจ้ายืนนิ่งๆนะ คนในหมู่บ้านปั้นสีก็รู้ดีว่าลูกสาวของพี่ชายฉันเป็นใบ้ ถ้าเธอสามารถพูดได้ เธออาจจะบอกตระกูลจางว่าฉันทำอะไรไปบ้าง โอ้ ท่านป้า ท่านคงไล่ตามมาจนถึงที่นี่ ป้าไม่กังวลหรือว่าข้าจะเปิดเผยแผนการของท่านให้กับครอบครัวจางได้รู้น่ะ ลูกสาวของข้าในที่สุดก็ฟื้นคืนสติแล้ว ดูคำพูดคำจาของเจ้าสินางเด็กเหลือขอ ฟุบ เอ๊ะ เขาอาจจะโง่ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะต่อสู้เก่ง <coughs> ท่านป้า ท่านคงจะเห็นแก่เงินนักสินะ ก็เลยทำทุกอย่าง ให้ได้เงินใช่ไหมล่ะ เพราะว่าป้าไปรับสินสอดเข้ามา พอรู้ว่าคู่หมั้นของเหมยวากำลังจะตาย ก็เลยใช้ข้าเป็นตัวแทน ท่านตีข้าจนสลบ และจับส่งให้ตระกูลจาง แทนที่ลูกสาวของตัวเอง ท่านจะต้องชดใช้ในสิ่งที่ตนเองได้ทำในวันนี้ ป้ารู้ไหมว่าข้าเกือบต้องตายในบึงนั่นน่ะ ท่านพ่อเพื่อช่วยข้าแล้ว ขาของท่านถูกความเย็นกัด อาการกลัวของท่านพ่อก็แย่กว่าเดิม ท่านต้องชดใช้กับทุกสิ่งที่ได้ทำลงไปในวันนี้ทั้งหมด สักสิบตำลึงเป็นไง เลือกมาว่าจะจ่ายเงิน หรือจะให้ข้ากลับตระกูลจางเสียตอนนี้ สิบตำลึง นี่มันปล้นกันชัดๆแกคงไม่คิดว่าข้ากำลังกลัวแกหรอกนะ ตอนที่คุณชายจางตาย แกนอนในห้องของเขา แกนั่นแหละคือตัวกาลกินี ในเมื่อท่านดื้อนัก มาดูกันว่าตระกูลจางอยากให้ข้าตาย หรือให้ลูกสาวของเจ้าไปอยู่เป็นเพื่อนกับลูกชายของพวกเขา ข้าจะฆ่าแกก่อนที่แกจะได้ไปบอกตระกูลจาง ฟุบ ผู้หญิงไม่ดี เจ้ากล้าดียังไงมาทำร้ายเมียของข้า เจ้าหัวทึบ เลียนป้านเสีย เจ้าคงไม่คิดว่าสมองนิ่มจะปกป้องเจ้าได้หรอกนะ นี่มันยังไม่จบหรอก คุณป้า ท่านจะไปแล้วเหรอ แกต้องการอะไรอีก ทำไมท่านไม่ไปส่งป้าหน่อยล่ะ ได้สิ ตาโง่ดีดูดีไม่บอกเลยนะเนี่ยตอนที่ยิ้มอะ มับ <laughs> ไปเลยขอรับอ้า <laughs> ไอ้หนุ่มนี่รู้จักกังฟูด้วยแฮะ ถึงว่าทำไมก็ถึงเอาแต่พูดว่าขี่บนตัวเขา ถ้าเป็นแบบนั้นมีหวังป้าคนนั้นถูกส่งไปถึงดวงดาวนอกโลกแล้วเหรอมั้ง ขอบคุณพระเจ้าในที่สุดก็มีคนปกป้องเจ้าได้แล้วนะป้านเสียไม่มีใครรังแกเจ้าได้อีกแล้วละ ค่อยยังชั่ว พ่อของเจ้ายังนอนป่วยอยู่ ข้าต้องกลับไปดูแลเขาแล้วละ ข้าจะมาเยี่ยมเจ้าใหม่ตอนที่หิมะละลาย แม่กลับไปแล้วจะทิ้งข้าไว้ที่นี่ หึว่าแต่ที่นี่มันบ้านอะไรกันเนี่ย ที่นี่ไม่มีอะไรเลย หึนี่เขามีชีวิตอยู่ในที่แบบนี้ได้ยังไงกัน เฮ้ย บ้านเสียข้าส่งผู้หญิงใจร้ายไปแล้วตอนนี้ถึงเวลาที่จะทำลูก ข้าอยากมีลูกแล้ว ฮะ ทำลูก ลูกเหรอ ไม่ไม่ไม่พวกเราจะไม่มีลูกกัน แต่ว่าป้านเสียก็อยากมีลูกนี่จุ๊บจุ๊บจุ๊บอยากเข้ามาใกล้นะ แย่แล้วอือออกไปให้ห่างเลย แต่เจ้าเป็นคนดึงเข้ามานะ อยู่ให้ห่างจากข้าอย่างน้อยสามเมตร ไม่งั้นพวกเราก็ไม่ต้องมาคุยกันอีก ก็ได้ ขอร้องอย่าไม่สนใจข้านะ แหวนวงนี้มาจากไหนนะสามเม็ดสามเม็ดสามเม็ด ดูเหมือนมีบางอย่างกระเราออกมาจากมัน ฟุบเอ๊ะ ค่ะข้าอยู่ติดอยู่ในนี้ ในที่สุดปิ้ง หรือว่าฉันต้องลดน้ำหนักอีกแล้วหรอ เอ๊ะ ฉันจะต้องฝันกลางวันอยู่แน่ๆ ไม่เจ้าไม่ได้ฝันข้าคือระบบว่านเป่าประชาติที่แล้วเจ้าเลือดเย็นเหลือเกินระบบจึงเลือกเจ้าให้ข้าร่วมในเกมเพื่อเรียนรู้วิธีรักษาคน ไม่มีเวลาที่จะอธิบายเพิ่มแล้วเจ้าต้องไปที่ตระกูลซุนในครึ่งชั่วโมงเพื่อคลอดลูกของพวกเขา หืม ทำไมถึงต้องฟังแกด้วยแกเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทุกอย่างใช่ไหมส่งฉันกลับไปโลกของฉันเดี๋ยวนี้เลย ถ้าเธอปฏิเสธที่จะทำตามภารกิจที่ได้รับวิธีกว่าร้อยวิธีในการตายจะถูกเลือกเอามาใช้กับเธออย่างแรกจมน้ำตาย เอ๊ะเออเออเออ จอม นี่มันบทลงโทษแบบไหนกันฉันกำลังจะตายอีกรอบ เจ้าคนหัวทึบช่วยข้าด้วยเอ๊ะอะไรเหรอ เออเออทำไมเขาถึงไม่ตอบสนองอะไรเลยดูเหมือนว่าเขาจะไม่เห็นว่านเป่าเช่นกันเธอยังเปลี่ยนใจได้นะก่อนที่จะสายเกินไป ฉันฉันไม่อยากตายตกลงจะได้ทำภารกิจ ปะ เออ เธอคงไม่โดนแบบนี้หรอกถ้าเธอยอมตั้งแต่แรกป้านเซีย เร็วเข้า ป้านเซียเจ้าเป็นอะไรหรือเปล่าเจ้าดูหน้าซีดไปนะ ฉันไม่ได้มีชีวิตถึงขนาดจะลองความตายตั้งร้อยวิธีหรอกนะการลงโทษพวกนี้กำลังจะฆ่าฉัน รีบพาข้าลงจากเขาเร็วเข้าได้เลย เอ๊ะ ป้านเซียใส่นี่ไว้ข้างนอกมันอากาศหนาวมากคาดไม่ถึงเลยว่าเขาจะรอบคอบขนาดนี้ ป้านเซียมาขึ้นมาหลังข้าได้เลย ทำไมเจ้าไม่ถามข้าว่าทำไมข้าถึงจำเป็นต้องลงจากเขา หืม เพราะว่าเจ้าเป็นเมียของข้าและข้าชอบเจ้าเกาะข้าแน่นๆพวกเรากำลังจะบินแล้ว ฟิว อ่ามันเจ็บนะ มันกำลังจะฆ่าข้าไม่อยากมีเด็กอีกแล้ว อ่ามันเจ็บ ลงจากเขาแล้วไปช่วยทำคลอดซ้ำไม่งั้นอย่าหวังเลยว่าเธอจะได้กลับไปที่โลกของเธออีก แสดงว่าฉันกลับไปได้ภายใต้เงื่อนไขอะไร แต่ฉันเป็นนักนิติเวชไม่ใช่หมอตำแยสักหน่อย ช่วยทำคลอด อันนี้ง่ายข้าทำได้แน่นอน หมอตำแยมาแล้วยัง เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ข้ามาที่นี่เพื่อทำคลอดเด็กนะ หยุดพูดเดี๋ยวนี้ออกไปซะ เจ้าไม่ได้ทำอะไรนอกจากความโชคร้าย ป้านเสีย ห้ามทำร้ายเมียของข้านะ เออ ไปกันเถอะเจ้าหัวทึบดูเหมือนว่าความช่วยเหลือของพวกเราไม่จำเป็นสำหรับที่นี่ ท่านแม่หมอตำแยทุกคนไม่ทำคลอดแล้ว ทำยังไงดีวีเอ๋อ เป็นไปได้ยังไง ท่านผู้ตรงได้โปรดช่วยเหลือวงตระกูลของพวกเราไม่ควรจบตรงนี้ เลี่ยนปันเซียช่วยพวกเราด้วยเถอะ ช่วยทำคลอดลูกของวีเอ๋ยทีข้าคิดว่าพวกเราไม่ได้รับการต้อนรับที่นี่ซะอีกพวกเราแค่กำลังจะไปแล้ว ช่วยเมียของข้าด้วยเถอะนะ เหรียญปานเซียข้าขอโทษกับสิ่งที่ข้าเพิ่งพูดไป ช่วยพวกเราด้วยเถอะ ปานเซีย เจ้าช่วยพวกเขาได้ไหมอ่ะ ข้าชอบเด็กๆอ่ะ ข้าไม่อยากให้มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับเด็ก อืม ห้ามใครเข้ามาในนี้ ตอนที่ข้ากำลังทำคลอดเด็ก สามชั่วโมงผ่านไป อมิตาพุทธโปรดเมตตาด้วยอมิตาพุทธ เด็กออกมาแล้วแว่แว่ การคลอดผ่านไปด้วยดี ทั้งแม่และเด็กปลอดภัย อย่าลืมฆ่าเชื้อบาดแผลที่ท้องด้วยนะ น้ำบอระเพ็ดต้ม นั่นเป็นข่าวที่ดีมาก ขอบใจเจ้ามากนะ ขอบใจนะเหรียญเฟินเซีย อืม เด็กเพิ่งกำมือเจ้ามันบอกว่าขอบคุณได้เหมือนกัน ถึงแม้เด็กพวกนี้จะไม่รู้เรื่องราว แต่ก็ยังทำให้ฉันนึกถึงเรื่องนั้นได้ ยี่วีเออดูลูกของพวกเราสิ ป่านเสีย เจ้าเป็นอะไรไหม เจ้าดูหน้าที่ซีดอีกแล้ว เจ้าหัวทึบ ออกไปจากที่นี่กันเถอะ ป้านเสีย ป้านเสีย เออ รู้สึกหนักจัง ป้านเสียเจ้าฟื้นแล้ว เอ๊ะ เจ้าทำอะไรอยู่ พวก กระเป๋าที่ข้าผูกไว้ที่เอวอยู่ที่ไหน เจ้ากำลังหาอะไรเหรอ เอาคืนมาให้ข้านะ อ๋อ เจ้าหมายถึงลูกเหรอ ข้าจะฆ่าเจ้า ฮี เจ้าไม่ต้องรีบร้อนไปหรอก ข้าจะสวดภาวนาถึงพระอโลกิเตศวร และพระนางก็จะประทานลูกให้เรา เขาไม่มีชุดผ่าตัดหรอกนะ ฉันรู้อยู่แล้วว่าเป็นนาย ฉันก็ทำคลอดให้เราไง ตอนนี้นายก็ส่งฉันกลับไปได้แล้ว นี่เธอคงจะไม่ได้ใส่ใจที่ฉันพูดเลยสินะ ว่าฉันพูดอะไรไปบ้าง เธอน่ะยังห่างไกลจากเป้าหมายนะ เธอต้องทำคลอดเด็กให้ได้กว่าหนึ่งหมื่นคน เอ๊ะ อะไรนะ ปานเซีย นี่ไม่ใช่ที่ตกลงกันไว้นี่ ปานเซีย ข้าบอกแล้วไงว่าอยู่ห่างๆข้า อืมอืม ยินดีด้วย เธอได้เปิดการใช้งานภารกิจย่อยเรียบร้อยแล้ว กรุณาคลอดลูกสิบคนกับสามีของเธอ อืมอืม อะไรวะ เอ๊ะ เธอต้องมีลูกกับเจ้าโง่คนนี้ สิบคน นี่เป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งที่ทำให้เธอได้กลับไป ระบบแจ้ง คุณได้ผูกมัดกับผู้ชายคนนี้แล้ว คุณจะไม่สามารถเปลี่ยนคู่ของคุณได้ หมายความว่าถ้าอยากกลับโลกของตัวเองต้องรีบ พวก ให้ตายสิ นี่มันงานอะไรเนี่ย ฉันไม่ต้องการผู้ชายคนนี้ และฉันจะไม่มีลูกกับเขาด้วย ฉันต้องฆ่าตัวตายดีกว่า ฉันบังคับตัวเองให้อยู่กับเจ้าโง่นี่ไปไม่ได้แล้ว และตอนนี้ก็ยังขอให้ฉันสร้างสัตว์ตัวเล็กๆที่บอบบางกับเขาอีกเหรอ นี่ล้อเล่นหรือเปล่า ไม่เป็นไร แม้ถูกกักขังไว้ในโลกโบราณ แต่ฉันยังสามารถหาเลี้ยงชีพได้ในฐานะนักนิติเวช ป่านเสีย เจ้าโกรธข้าเหรอ อย่าตามข้ามาไม่งั้นนะข้าจะปล่อยเจ้าไว้ที่นี่คนเดียวเข้าใจ ปานเซีย อืม ข้างนอกอากาศหนาวนะ เรากลับถ้ำกันเถอะ เดี๋ยวข้าย่างเนื้อให้เจ้านะ ยืนนิ่งๆ แล้วอย่าก้าวเท้าตามข้ามาแม้แต่ก้าวเดียว อืม ปานเซีย เจ้าจะไปไหน ตุบ เอ๊ะ อะไรของเจ้าโง่นั่น ทำแบบนั้นไม่เพื่ออะไร ปานเซีย ฉันเดินมาไกลถึงขนาดนี้แล้ว ไม่มีทางหันหลังกลับหรอก อืม อากาศหนาวมากและดึกมากแล้ว เราอาจจะหลงทาง ถ้ายังเดินต่อไป ฉันควรกลับถ้ำก่อนที่หิมะจะปกคลุมรอยเท้าของฉัน หวังว่าเจ้าหุ่นจะไม่รอฉันอยู่ในนอกถ้ำนะ หนาวแบบนี้เขาอาจจะเป็นหวัดได้ พระเจ้า เจ้าคนนั้นไม่ได้ตามนางมา เอาล่ะ ทำตามแผนได้เลย ขอรับ เสียงอะไร เอ๊ะ นักสารเลว ข้าบอกแกแล้วไงว่านี่มันยังไม่จบ เร่งมือหน่อย หยุดอยู่ตรงนั้น ปล่อยเมียข้าซะ ไป มันคือวายร้าย ปัว ปัว แม่จ๋าช่วยด้วย อ้า ป้านเสีย ข้าขอโทษที่ข้ามาช้าไป เราจะกลับบ้านกันเดี๋ยวนี้แหละ เออ เจ้าต้องการอะไร เจ้าเป็นคนเลว เจ้าต้องถูกลงโทษ เออ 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 อ้า บ่ายวันต่อมา ฉันอยู่ในถ้ำอีกแล้วเหรอ เออ เจ็บจัง ป้านเซีย รู้สึกดีขึ้นไหม อาหารกลางวันพร้อมแล้วนะ เอามันออกไปไกลๆจากข้าก่อนมันเหม็น มันคือเนื้อย่างนะ ลองชิมสิ ข้าเชื่อว่าเจ้าต้องชอบมันแน่ๆ ว่าแต่เมื่อคืน เจ้าปาเข้ามา ตั้นป้าของเจ้ากลับมาทำร้ายเจ้าอีกครั้ง แต่ไม่ต้องห่วงไปนะ พวกเขาได้รับโทษแล้ว บอกข้าสิว่าทำได้ดีมากน่ะ ขอบคุณที่ช่วยข้าเมื่อคืนนะ อืม ป้านเซียบอกขอบคุณข้าละ ข้ามีความสุขมาก <laughs> ข้าคือคนที่มีความสุขที่สุดในปัตตภีเลย ข้าพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อเจ้า อืม ข้าหิวแล้ว ลองชิมเนื้อย่างสักหน่อยก็แล้วกัน ฟุบ อืม เบื่อ ไอ้นี่มันคืออะไรกันนี่อ้วกแตก ฮะ เจ้าโง่ อย่ากินมันนะ ไม่นะก็ชอบเนื้อนั่น ห้ามเจ้ากินเนื้อที่เหลือนะ อย่ากินแม้แต่จะหยิบมันกินขึ้นมาเด็ดขาด เนื้อเนี่ยมันเสียมาตั้งนานแล้ว และมันก็ไม่ได้ปรุงสุกอย่างดีด้วย ถ้าเจ้ากินมันเข้าไปเจ้าอาจจะป่วยได้นะ เออ เจ้าเป็นผู้หญิงที่นิสัยไม่ดี เจ้าทิ้งเนื้อย่างของข้า คนไม่ดี ปั้นเสียเป็นคนไม่ดี จะไปไหนน่ะ ฉันพยายามจะช่วยชีวิตนายนะ สองชั่วโมงต่อมา นี่มันก็ผ่านไปนานแล้วนะ เขาหายไปไหนกันนะ นี่เขาโกรธจริงๆหรอ ก่อนหน้านี้ฉันพยายามจะหนีจากเขา พอตอนนี้เจ้าโง่ไม่อยู่ในถ้ำก็รู้สึกเงียบไปทันทีเลยนะ นี่เสียสติไปแล้วเหรอ ทำไมฉันต้องไปคิดถึงเจ้าป้านั่นด้วยนะ ภารกิจย่อย พัฒนาความรักของคู่รักด้วยการจูบ กูหาและมอบผ้าห่มขนาดขนหมีให้เขา รางวัลที่ได้รับคืออุปกรณ์ทำอาหาร และเครื่องปรุงเมื่อทำภารกิจสำเร็จ ภารกิจ ภารกิจย่อย จูบ เสื้อ อืม นายหมายความว่ายังไงหวานเป๋า ปานเสียข้ากลับมาแล้ว ดูนี่สิว่าข้าได้อะไรมาฝากเจ้า เจ้านี่มันโง่จริงๆ ฮิฮิ ฟืนของเราจะหมดแล้ว ข้าจะออกไปเก็บก่อน เจ้าช่วยถือกระต่ายนี้ไว้ก่อนสักครู่นะป้านเสีย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน มีอะไรเหรอ อืม ข้ามีอะไรจะให้เจ้าน่ะ ข้างนอกมันหนาวน่ะ สวมนี่ไว้ก่อนเถอะ เอ๊ะ อืม ป้านเสีย เจ้าจังดีกับข้าเหลือเกิน แต่ข้านั้นแข็งแกร่งมากนะ ข้าไม่กลัวความหนาวเลย เก็บมันเอาไว้กับเจ้าเองเถอะนะ ทำตัวดีๆแล้ว ย่อเข่าลงสิ อืม ข้าอยากจะกอดนางจัง ว้า ข้าทนต่อไปไม่ไหวแล้ว ข้ากอดหน่อยนะปั้นเสีย เดี๋ยวก่อนเจ้าโง่นี่ ว้าย อืม อืม เอ๊ะ โอ้แม่เจ้านี่ฉันเพิ่งจะจูบเขาเหรอ ฉันต้องรีบลุกขึ้นก่อนแล้ว เอ๊ะ อ่ะ เจ้าเจ้าอย่าเข้ามานะเกินไปแล้วนะ ริมฝีปากของปั้นเสียนิ่มจังเลย แถมยังหวานด้วย ภารกิจย่อย การพัฒนาความรักของคู่รักด้วยการจูบ คู่หารและท่านมอบผ้าห่มขนหมีให้เขา รางวัลที่ได้รับคืออุปกรณ์ทำอาหารและเครื่องปรุง เมื่อภารกิจอย่างใดอย่างหนึ่งสำเร็จเสร็จสิ้น ภารกิจแบบนี้มันอะไรกัน นี่ของเจ้า ระวังด้วยสิ นี่มันร้อนมากเลยนะ เออ เป็นเนื้อกระต่ายที่อร่อยที่สุดในชีวิตเลย ที่ข้าเคยได้กินมา เจ้าต้องรู้เรื่องเวทมนต์แน่ๆเลย เวทมนต์เหรอ อย่างนี้นี่เอง ของรางวัลต่างๆที่ได้มาจากภารกิจของหวานปอทั้งหมด เป็นของจริง และทั้งหมดล้วนเกี่ยวกับเจ้าโง่นี่ ยังต้องการของดีๆอีกมากจากเจ้าโง่นี่ เพื่อจะได้มีชีวิตรอดในโลกนี้ มีอะไรหรือบ้านเสีย ในที่สุดฉันก็ได้หลับสักที ฮ่ากองไฟทำให้ผ้าห่มนี้อุ่นขึ้นจริงๆ ป้านเสีย เจ้าเจ้าทำอะไร ฟุบ โอ้ฉันปวดหลังจะตายอยู่แล้ว เจ้าโง่นั่น อย่ามาจับฉันนะ หลับไปเลยผัว ฉันจะสอนวิธีทำลูกได้ยังไงเล่า ฉันต้องทดลองหลายๆทางเพื่อได้รางวัลตอบแทนเพิ่มขึ้นหลังจากพยายามใกล้ชิดกับเจ้าตองนั่น ป้านเสียน้ำร้อนแล้ว ถอดชุดออกซะ เอ๊ะ ไม่ดีเลยนะป้านเสีย ฉันแค่จะช่วยอาบน้ำให้นายเท่านั้น หลังจากเจ้าถอดเสื้อผ้าออกแล้ว เจ้าหุ่นนี่หุ่นดีมาก ถอดเสร็จแล้ว อ่ารีบลงถังไปเลยเจ้าบ้า หึ ป่านเซีย เจ้าเหงื่อออกนะ ให้ข้าเช็ดออก ให้เจ้าเถอะ จะดีกว่านี้ถ้านายปล่อยให้ฉันอาบน้ำให้เสร็จเร็วๆ ว้าย นี่มันเหนื่อยจริงๆของรางวัลดีๆ หลังจากอาบน้ำให้เขาเสร็จด้วยเถอะ เจ้าโง่ เจ้าชื่ออะไรเหรอ ฉันยังไม่ได้ถามชื่อเขาเลย กู้หาน แต่ไม่มีใครเรียกข้าแบบนั้น ใครๆก็เรียกว่าวายร้าย งั้นเหรอ ดีนะที่เจ้ายังจำชื่อของตัวเองได้ เอาล่ะ เสร็จแล้ว สวมเสื้อผ้าซะ ข้าจะไปเก็บกวาดที่เหลือ ป้านเสีย เราเสร็จแค่ครึ่งเดียวเองนะ เจ้าอาบน้ำข้างหน้าด้วยตัวเองไม่ได้หรือไง แต่เจ้าบอกว่าจะช่วยข้านะ ฟุบฟุบฟุบ เออ เจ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  เอาล่ะเสร็จแล้วขอบใจนะป้านเสีย วันนี้ข้าจะไปล่ากระต่ายมาให้เจ้าอีก ใครบางคนที่ได้เห็นชัดว่ากำลังคิดมากเรื่องบางอย่างอยู่ <laughs> ดังนั้นด้านหน้าคือเฉพาะหน้าอกและท้องเท่านั้น ฉันก็คิดว่าเขาหมายถึง ความรักเพิ่มขึ้นได้รับรางวัลเป็นข้าว หนึ่งจุดห้า กิโล และผักสดอีก หนึ่งจุดห้า กิโล ปรากฏขึ้นจากความว่างเปล่า เยี่ยมในที่สุดฉันได้กินอย่างอื่นที่ไม่ใช่เนื้อสัตว์แล้ว ทำไมเขาออกไปข้างนอกนานจัง เขาไปไหนนะ จักจะเริ่มเป็นห่วงแล้วสิ ปานเซี่ย เจ้าโง่เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เสียงของเขาฟังดูน่าเป็นห่วงเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เขาบาดเจ็บมาหรือไง เออ เกิดอะไรขึ้นแล้วนั่นใครเหรอ เกิดอะไรขึ้น แม่ ปานเซี่ยไม่เกรงว่าพ่อของเจ้าจะไม่รอดแล้วล่ะ